สวัสดีแฟนเพจไตดีน้ำตาลดีต้านชราทุกท่านนะคะ มาพบกับวันในคืนวันศุกร์แบบนี้นะคะ วันก็มีข้อมูลดีๆ สาระความรู้มาฝากทุกท่านอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมีแฟนเพจจากทางบ้านนะคะ สอบถามวันเข้ามาว่า UMI คืออะไร และช่วยสุขภาพในด้านไหนนะคะ วันนี้วันมีคำตอบค่ะ UMI คือสารอาหารเสริมรูปแบบเจล ผลิตและนำเข้าจากประเทศอเมริกา ซึ่งใน UMI นั้นมีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะคะ ชื่อสารว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนได้รับงานวิจัยจาก ทั่วโลกนะคะว่าช่วยเสริมสร้างสุขภาพในด้านใดบ้างนะคะ ฟูคอยแดนนะคะ สถานที่ต้นกำเนิดคือสาหร่ายทะเลน้ำลึกที่เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีนักวิจัยนะคะ เขาก็สงสัยค่ะว่าทำไมชาวญี่ปุ่นถึงอายุยืนนะคะ เขาก็เลยเข้าไปสืบหาข้อมูลค่ะ พบว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยทานสาหร่ายเป็นประจำ จึงทำให้มีอายุยืน ดังนั้นค่ะ จึงเกิดงานวิจัยเกี่ยวกับสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล ที่ชื่อว่า ฟูคอยแดนนะคะ ได้สกัดออกมาจากสาหร่ายทะเลตัวนั้น เป็นสารสกัดที่มีความเข้มข้นสูงมาก ผ่านกระบวนการ สกัดออกมาได้เป็นสารอาหารเพื่อสุขภาพที่ชื่อว่าฟูคอยแดนนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญล้ำค่าจากที่ธรรมชาติมอบให้กับมนุษย์ค่ะ ดังนั้นค่ะ จึงมีการนำฟูคอยแดนนะคะ มาสกัดและผลิตออกมาในสารอาหารเสริมรูปแบบเจลที่ชื่อว่า UMI ค่ะ UMI นะคะ เป็นสารอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่อง ต้านความเสื่อมของเซลล์ค่ะ ซึ่งในร่างกายคนเรานะคะ เมื่ออายุมากแล้ว ก็จะต้องมีความเสื่อมไปตามอายุใช่ไหมคะ อายุมาก ผิวหนังก็เสื่อมโทรมลงนะคะ สมองก็อาจจะเสื่อมลงเป็นโรคอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะ ก็เสื่อมไปตามอายุ แต่ UMI จะเข้ามาช่วยในการซ่อมแซมเซลล์เสื่อม ให้ฟื้นฟูกลับมามีคุณภาพดังเดิมค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า UMI ช่วยอะไรบ้างค่ะ หลักๆนะคะ UMI จะในด้านสุขภาพเนี่ยจะช่วยเรื่องกระตุ้นภูมิต้านทานนะคะ คือปรับภูมิต้านทานในร่างกายของเราให้เป็นปกติค่ะ ช่วยต้านมะเร็ง ต้านเซลล์เนื้องอกค่ะ ช่วยต้านไวรัสและเชื้อแบคทีเรีย ช่วยบำรุงตับอ่อน เพิ่มอินซูลิน อันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องผู้ป่วยเบาหวานนะคะ คือช่วยลดน้ำตาลด้วย สำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมก็ช่วยในการบำรุงฟื้นฟูไตนะคะ และช่วยเพิ่มสเต็มเซลล์จากไขกระดูกของเรานะคะ ทำให้ร่างกายของเราผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวออกมาสู้และกำจัดกับเชื้อโรคร้ายต่างๆที่เข้ามาในร่างกายเราได้ค่ะ UMI นะคะ เป็นสารอาหารเสริมรูปแบบเจลที่ทานง่าย เนื้อจะเป็นเนื้อเจลนะคะ สามารถทานเข้าไปแล้วดูดซึมเข้ากับร่างกาย ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ทันที เพราะว่าโมเลกุลในเซลล์ในเจลอะค่ะ จะรับกับผนังเนื้อเยื่อของเรานะคะ ซึ่งเข้ากันได้ดี จึงทำให้ มีประสิทธิภาพสามารถ ทานแล้วเห็นผลชัดเจนค่ะ ซึ่ง ผู้ป่วยไตหลายท่านที่วันได้ดูแลเขาอยู่อะค่ะ ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับวันอยู่เสมอค่ะว่า UMI อะช่วยเรื่องไตได้จริงๆนะ พอทานแล้วอะค่าไตก็เพิ่มขึ้น ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ยังถามเลยว่าไปทำอะไรมา ค่าไตถึงได้ดีขึ้นขนาดนี้ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย UMI นะคะ เป็นสารอาหารที่จำหน่ายในประเทศไทยมามากกว่า สิบสาม ปีค่ะ เราก็ได้รับอย.ในประเทศไทยและมีขายในประเทศไทยมามากกว่า สิบสาม ปี เป็นที่น่าเชื่อถือ และมีลูกค้านะคะในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และตอนนี้นะคะ UMI ของเราในบริษัทเจลพัทก็ยังได้ขยายสาขาไปถึงประเทศไต้หวันด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั่วโลกนะคะ ก็กำลังจับตามองว่าสารอาหารเสริมรูปแบบเจล นูทริชั่นเจลเนี่ย เป็นสารอาหารเสริมใหม่ที่มาแรงและช่วยเหลือสุขภาพได้ในทุกๆด้าน ครบจบในซองเดียวนะคะ สำหรับนะคะ ท่านใดที่ยังลังเลไม่กล้าสั่ง หรือยังคิดเยอะอยู่นะคะ วันอยากจะบอกว่าให้รีบตัดสินใจทานค่ะ เพราะช่วงนี้ ก็เป็นที่ทราบกันนี้นะคะ ก็คือสถานการณ์เชื้อไวรัสแพร่กระจายใช่ไหมคะ แล้วก็ประเทศไทยก็มีผู้ป่วยเพิ่มเป็นจำนวนมากขึ้น ดังนั้นน่ะ ไม่ว่าเราจะออกไปที่ไหนออกไปข้างนอก ป้องกันตัวเองดีแล้วยังไงอะค่ะ เราก็มีโอกาสรับเชื้อได้อยู่เสมอ แต่ทางออกและตัวช่วยที่ช่วยให้เรามีเกราะป้องกันคุ้มกันอีกชั้นหนึ่งก็คือการทานอาหารเสริม เพื่อเข้าไปช่วยเป็นเหมือนกำลังทหารในร่างกายของเราอะค่ะ ซึ่งแม้ว่าเชื้อโรคจะเข้ามาเท่าไหร่ เขาเหล่านั้นก็จะคอยออกมาช่วยป้องกันนะคะ กำจัดเกาะกินเซลล์ร้ายพวกนั้นให้หมดไปค่ะ วันมั่นใจนะคะว่าสุขภาพดีสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเอง และถ้าเกิดท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามายัง Facebook ของวันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้วันต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ